วันนี้เรามีนิทานก่อนนอนดีๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะ มาฟังนิทานกันเลย
นิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่าผจญภัยในป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และดอกไม้หลากสี มีสัตว์น้อยใหญ่หลายชนิดอาศัยอยู่รวมกันอย่างสงบสุข ในหมู่พวกเขามีเพื่อนสองตัวที่สนิทกันมากคือ กระต่ายชื่อกระติ๊บและเต่าชื่อเต่าแดง กระติ๊บเป็นกระต่ายที่วิ่งเร็วและชอบแข่งวิ่ง ส่วนเต่าแดงเป็นเต่าที่เดินช้าแต่มีความอดทนและไม่ยอมแพ้ง่าย วันหนึ่งกระติ๊บและเต่าแดงตัดสินใจจะไปผจญภัยในป่าด้วยกัน พวกเขาต้องการไปหาน้ำพุวิเศษที่ว่ากันว่าจะทำให้ใครก็ตามที่ดื่มน้ำจากมันมีความสุขและแข็งแรงตลอดไป พวกเขาเริ่มต้นการผจญภัยด้วยกัน กระติ๊บวิ่งนำหน้าไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เต่าแดงเดินตามหลังมาอย่างช้าๆ กระติ๊บหยุดรอเต่าแดงทุกครั้งที่ไปถึงจุดพัก แต่เขาก็รู้สึกเบื่อและคิดว่าเต่าแดงเดินช้ามาก เต่าแดงเร็วหน่อยสิ เราจะไปถึงน้ำพุวิเศษช้ากันหมด กระติ๊บพูดอย่างไม่พอใจ แต่เต่าแดงยิ้มและตอบว่า ไม่เป็นไรกระติ๊บเราจะไปถึงที่นั่นในเวลาเดียวกัน อยู่ด้วยกันและช่วยเหลือกันจะดีกว่า หลังจากเดินทางไปสักพัก กระติ๊บเห็นดอกไม้สีสวยและตัดสินใจหยุดพักเพื่อเก็บดอกไม้ เต่าแดงตามมาทันและมองดูเขาด้วยความอบอุ่น ดอกไม้สวยจังเลยกระติ๊บ แต่เราอย่าลืมเป้าหมายของเรานะ เต่าแดงเตือน กระติ๊บยิ้มและตอบว่า ขอบใจนะเต่าแดงฉันจะไม่ลืม พวกเขาเดินทางต่อไป เมื่อถึงทางแยกที่มีป้ายชี้ทางไปน้ำพุวิเศษ กระติ๊บตัดสินใจวิ่งไปตามทางที่คิดว่าจะสั้นที่สุด ในขณะที่เต่าแดงเลือกทางที่ปลอดภัยและไม่ลัดเลาะมาก ในที่สุด กระติ๊บพบว่าทางที่เขาเลือกมีอุปสรรคมากมาย ทั้งต้นไม้ล้มและหนามแหลม เขาเสียเวลามากจนรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ ขณะที่เต่าแดงเดินทางไปอย่างมั่นคงและไม่ยอมแพ้ ในที่สุดเขาก็ไปถึงน้ำพุวิเศษ เมื่อกระติ๊บมาถึงที่น้ำพุวิเศษ เขาพบว่าเต่าแดงกำลังนั่งรอเขาอยู่พร้อมรอยยิ้ม เห็นไหมกระติ๊บเรามาถึงพร้อมกัน เต่าแดงกล่าว กระติ๊บยิ้มและกล่าวขอบคุณเต่าแดง ขอบใจนะเต่าแดงฉันเรียนรู้แล้วว่าความอดทนและการไม่ยอมแพ้สำคัญมาก เต่าแดงยิ้มและตอบว่า ไม่เป็นไรกระติ๊บเราเป็นเพื่อนกันและเราจะช่วยเหลือกันเสมอ จากนั้นทั้งสองดื่มน้ำจากน้ำพุวิเศษและรู้สึกสดชื่นและมีความสุขตลอดไป พวกเขากลับบ้านด้วยใจที่เต็มไปด้วยความสุขและความรู้สึกที่ว่า การเดินทางที่ดีคือการเดินทางไปด้วยกันอย่างมีความสุขและไม่ยอมแพ้ ข้อคิดของนิทานเรื่องนี้คือ ความอดทนและการไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งสำคัญในการเผชิญกับอุปสรรค และการช่วยเหลือกันและกันจะทำให้การเดินทางของเรามีความสุขมากขึ้น
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย